กลับไปอยู่กับศิลป์สโมสรครับศิลป์สโมสรเรายังคุยกันต่อนะครับถึงเรื่องราวความก้าวหน้านะครับแล้วก็โอกาสของหนังสือไทยนะฮะในต่างประเทศนะครับกับคุณศิวโรจน์ ตาสมสถิตนะฮะบรรณาธิการนั้นสำนักพิมพ์ห้องเรียนนะครับซึ่งเคยเอาหนังสือส่งไปแล้วหลายเล่ม
ครับ
ต้องถามว่าจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของการที่สำนักพิมพ์หรือใครสักคนจะได้มีโอกาสเอาหนังสือส่งไปต่างประเทศเนี่ย มันต้องทำยังไงบ้างฮะ
ครับจุดเริ่มต้นของเราเนี่ยเริ่มต้นอย่างเรียบง่ายมากก็คือว่า มีสำนักพิมพ์จากต่างประเทศเขาเข้ามาดูงาน สัปดาห์หนังสือนานาชาติที่ประเทศไทยนะครับ เมื่อเขามาดูเนี่ยเขาก็เขาก็เขาก็สนใจหนังสือเล่มใดเขาก็เลือกไปแล้วก็
อืม
ไปพิจารณาร่วมอาจจะไปประชุมร่วมกับกองบรรณาธิการของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เมื่อเขาตัดสินใจว่าเขาต้องการจะเผยแพร่ในประเทศของเขาเนี่ยนะครับเขาก็ติดต่อมาเพื่อจะขอซื้อลิขสิทธิ์อันนี้
อืม
นะครับคือคือทุกอย่างเนี่ยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับมันเริ่มต้นจากที่ว่าสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมันต้องตรงกับความต้องการ นะของเขาเองนั้นกระบวนการต่างๆที่จะเกิดการซื้อขายตามมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องข้อตกลงเรื่องเอกสาร
อืม ฮะ
เรื่องเอกสารต่างๆซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอะไรนะครับ
ถือว่าจริงๆผลงานที่เราส่งไปเนี่ย เราได้รับการยอมรับขนาดไหนฮะ
เอ่อในในเบื้องต้นเลยนะครับในเบื้องต้นเราไม่ได้ส่งไป
ในเบื้องต้นนะฮะเพราะว่า อ่า
คือเขามาเขามาเขามาแล้วก็
เข้ามาเออ
เขามาแล้วก็ไปเอ่อ พอพอเขามาแล้วก็ไปจัดพิมพ์ใช่ไหมครับ
ครับ
พอเขาจัดพิมพ์ปุ๊บเนี่ย บางทีผลงานของเขาเราก็อนุญาตบางบางสำนักพิมพ์ที่ซื้อไปเนี่ยเราอนุญาตให้เขาเนี่ยไปเผยแพร่หมายถึงว่า ไปแสดงงานใน International Book Fair อื่นๆอย่างเช่นที่โบโลญญา
ครับ อืม
ที่ลอนดอนที่ที่ต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เกิด
อืม
ความรับรู้ว่ามีสำนักพิมพ์มีมีหนังสือแบบนี้นะไตเติ้ลแบบนี้อยู่ในอยู่ในโลกนี้ด้วยงั้นบางบางทีก็เกิดการที่จะติดต่อนะที่จะซื้อ
อืม อืม
ซื้อต่อไปอันนี้
ฮะจริงๆแล้วเนื้อหาแบบไหนที่ที่ของเราอะของของหนังสือไทยที่มันไปโดนใจสำนักพิมพ์ต่างชาติไปโดนใจคนอ่านต่างชาติอะครับ
ฮะ คือผมคงจะไม่พูดเฉพาะประเด็นของ หนังสือเด็กของสำนักพิมพ์ห้องเรียนนะเพราะว่าได้พูดไปแล้วว่าส่วนหนังสือเด็กเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ
ครับ
สื่อสารได้ง่ายเนื่องจากสื่อสารด้วยภาพ
อืม
แต่สิ่งที่น่าทึ่งก็คือคอนเทนต์อื่นๆนะฮะ คอนเทนต์อื่นๆเนี่ยก็สามารถที่จะขายได้เช่นเดียวกัน
อืม
ผมยกตัวอย่างนะหนังสือในหมวดที่เป็น อาหารนะการท่องเที่ยว
อาหาร ครับ
นะครับในหมวดที่เป็น วรรณกรรม
อืม
นะหนังสือศาสนาอย่างเช่นหนังสือพุทธศาสนาของท่านอาจารย์พุทธทาสก็สามารถที่จะ เผยแพร่ไปในต่างประเทศได้อันนี้สิ่งน่าทึ่งครับ
อืม จริง ฮะจริงๆแล้วหนังสือที่ที่เราจะเอาไปที่เขาจะมาเรียกของเราไปเนี่ยมันจะมันจะต้องมีความเป็นไทยหรือจะต้องมีความเป็นอะไรไหมฮะหรือต้องมีความเป็นสากลถึงจะโดนใจตลาดต่างชาติ
อ๋อเท่าที่สังเกตดูโดยพื้นฐานที่สุดเนี่ยนะฮะถ้ามันเป็น international content ก็คือ content ที่เป็นสากลเนี่ยอันนี้จะง่าย
ครับ
นะครับอันนี้จะง่ายยกตัวอย่างเช่นว่าถ้ามันเป็นในนักกลุ่มกลุ่มหนังสือเด็กเนี่ยหนังสือเด็กมันมีความเป็นสากลอยู่ระดับหนึ่งก็คือว่า ในพื้นฐานของเด็กแต่ละช่วงวัยเนี่ยมันจะมีกระบวนการเรียนรู้นะครับกระบวนการเรียนรู้ของแต่ละช่วงวัยที่เหมาะสมซึ่งทั้งโลกเนี่ยเราเราก็มีงานวิจัยการศึกษาโครงสร้างวิธีการทำหนังสือเด็กเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันนะฮะ
อืม ครับ ครับ
คือโดยพื้นฐานเนี่ยเราเราก็เราก็พัฒนาโดยพื้นฐานของงานวิชาการงานวิจัยอย่างเดียวกัน
อืม
นะแต่ว่าถ้าถ้ามันถูก create เป็นเรื่องแต่งนะอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างแต่เนื่องจากว่าคุณเนื้อหาคุณค่าพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นความสุขความกล้าหาญความเศร้าการผจญภัยคนทั้งโลกนี่ก็คงรู้สึกไม่ได้แตกต่างกันเด็กๆเล็กเนี่ยในการฝึกอุปนิสัยที่ดีนะครับ
ฮะ อืม ครับ
อะไรอย่างนี้มันคงคิดว่าเรื่องของความรักความกล้าหาญอะไรต่างๆเราเราสื่อสารด้วยกันได้อยู่แล้ว
ฮะอย่างอย่างมีตัวอย่างไหมของคุณซิโร่ที่แบบว่าอันไหนซึ่งได้รับความนิยมแล้วก็เนื้อหาแบบไหน
ยกยกตัวอย่างนะครับอย่างเล่มนี้
อย่างนี้อ่ะ
เล่มนี้ก็คือเป็นนิทานจากโลกตะวันออกก็คือเราก็จะรวบรวมเรื่องนิทานหลักๆในโลกตะวันออกเนี่ยนะฮะว่า เอ่อมีมีอะไรบ้างก็คือมันก็จะจะเห็นว่านิทานแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีภูมิปัญญามีที่มาที่มาที่ไปของเรื่องเล่าเหล่านั้นนะงั้นเราสามารถสมมติว่าเราเป็นคนไทยแล้วก็จะฟังนิทานเรื่องเล่าจากเวียดนามจากพม่าเราไม่ได้เราไม่รู้สึกไม่แปลกใช่ไหม
อืม ครับ
เช่นเดียวกันแม้กระทั่งในประเทศ ยุโรปเนี่ยผมคิดว่าในเรื่องที่เป็นนิทานตำนานพื้นบ้านของแต่ละประเทศเนี่ยเขารับได้นะครับเขารับได้
อืม อืม คือ
ยิ่งในเอเชียนี่ยิ่งง่ายใหญ่เลยนะ
ฮะคือจริงๆพอโลกกว้างขึ้นคนอยากจะค้นคว้าเกี่ยวกับประเทศใกล้ๆหรืออยากเรียนรู้อาจจะแบบว่าในแบบง่ายๆแบบนิทานเนี่ยก็ทำให้หนังสือของเราเนี่ยก็ได้รับความสนใจไปด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นในตลาดเอเชียเนี่ยเราใหญ่ขนาดไหนและ ในตลาดตะวันตก เราจะเข้าไปได้ขนาดไหนฮะ
คือถ้าในเอเชียเนี่ยผมคิดว่าโอกาสของเราค่อนข้างสูงโดยเฉพาะยิ่งในเอเชีย ในอาเซียนนะฮะสิบประเทศในอาเซียน
ครับ
นะครับคือถ้าหากว่า อย่างญี่ปุ่นอาจจะมีความเข้มแข็ง
ครับ
ค่อนข้างมากอยู่แล้วนะเกาหลีเนี่ยก็จะมีความเข้มแข็งมากอยู่แล้วกระนั้นก็ตามเนี่ยเห็นว่าหนังสือการ์ตูนของเราเองเนี่ยก็ยังสามารถติดของของประเทศไทยนะครับก็ยังสามารถพิมพ์ในเกาหลีได้
อืม
ก็แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเครื่องชี้วัดว่า มันเป็นเครื่องชี้วัดที่เป็นรูปธรรมเลยว่าเออสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้จริงๆแล้วผมคิดว่ามันก็เป็นแรงบันดาลใจของคนรุ่นต่อๆมา
อืมซึ่งก็ทำให้แบบมีหลายสำนักพิมพ์
ใช่หลายสำนักพิมพ์ครับ
พยายามทำ ส่งไปเมื่อมากเหมือนกัน
คือคือผมคิดว่าโดยจริงๆเนี่ยแต่ละสำนักพิมพ์เนี่ยเอ่อเขาทำในสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ย ผมคิดว่ามันก็มีมีศักยภาพมากพออยู่แล้ว เมื่อเมื่อสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาได้ทำเนี่ยและในขณะที่สังคมอื่นๆสำนักพิมพ์อื่นมามองเห็นมันมาค้นพบเนี่ยผมคิดว่าเขาก็สามารถเอาไปเผยแพร่ได้
อืม
นะครับ
ฮะ แบบนี้อะไรคือสิ่งที่ รู้สึกว่าเราเป็นห่วงที่สุดเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราทำได้เนี่ยคนอื่นก็อาจจะทำได้เหมือนกันและอาจจะทำได้ดีกว่าด้วยตรงที่เพราะว่า
ครับ
มันก็เห็นกันหลายเรื่องนะของเมืองไทยอะไรคือปัญหาที่คุณศิวโรจน์เป็นห่วงสุดสำหรับคนที่เอ่อจะส่งคอนเทนต์ออกไปเหมือนอย่างที่คุณศิวโรจน์ทำ
ครับ ครับ ถ้าเราคิดถึงชีวิตการงานนะครับคิดถึงคิดถึงเด็กๆคิดถึงประชาชนเป็นตัวตั้งเนี่ยก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
อืม
ใช่ไหมครับก็หมายความว่า ถ้ามีสิ่งที่ดีกว่าเรามันมันก็ดีมันก็ดีกับสังคม นะครับมันก็ดีกับสังคมไทยมันก็ดีกับสังคมอื่นๆเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ย
อืม
ถ้ามันจะมีการแข่งขันเกิดขึ้นนะครับผมผมคิดว่าเราควรรู้สึกต่อมันในทางบวกก็คือว่ามันทำให้เรา
อืม
เอ่อเคารพการแข่งขัน
ครับ
นะแล้วก็อ่อนน้อมที่จะพัฒนาตนเอง
อืม
นะแล้วเอาจริงเอาจังมากขึ้น
ฮะ ฮะ
มุ่งมั่นมากขึ้นเพื่อจะสร้างงานเพราะฉะนั้นดังนั้น
ฮะ
จึงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงในความรู้สึกของผมนะ
อืม จริงๆมันจะมีความมั่นคงได้มากกว่านี้หรือเปล่าฮะ
อ๋อในความมั่นคงใช่ไหม
ยั่งยืนในการที่เราจะเป็นผู้ส่งออกคอนเทนต์รายใหญ่ของ
อ๋อ
แถวนี้
ดีดีคือ คือ เมื่อเราเริ่มต้นขาย สัมพันธ์กับสำนักพิมพ์ต่างประเทศแรกๆเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นจากความแปลกหน้าที่อาจจะไม่คุ้นเคยกันมาก่อน
ครับ อืม
จนกระทั่งถึงถึงที่สุดแล้วเนี่ย มันก็พัฒนาความสัมพันธ์ <laughs> ระหว่างเราสำนักพิมพ์ของเรากับต่างประเทศเนี่ยก็มีความยั่งยืนก็ก็เกิดมิตรภาพเกิดทำงานเกิดการทำงานต่อเนื่องไม่ได้ขาดหายไปนะครับ
ครับ อืม ก็ ก็คืออาจจะมีโอกาสของเราเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
ครับผมครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งของความสำเร็จของเอ่อสำนักพิมพ์ไทยนะครับคนไทยในการส่งออกคอนเทนต์หนังสือไปขายยังต่างประเทศนะครับซึ่งเราก็ยังมีโอกาสแล้วก็อาจจะยังมีอุปสรรคอยู่บ้างนะฮะในบางส่วนแต่ว่าทั้งหมดก็เป็นสิ่งที่เราต้องติดตามแล้วก็เอาใจช่วยกันนะครับว่าทั้งหมดนี้เนี่ยเราจะสามารถเอ่อเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่จริงๆของภูมิภาคนี้ได้จริงๆหรือเปล่านะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้นะผมต้องขอบคุณคุณศิวโรจน์สมมาสถิตมากนะครับผมขอบคุณมากครับที่ อุตส่าห์สละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับ
ครับ
ครับนี่คือทั้งหมดของศิลป์สโมสรนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดมีข้อติชมนะครับส่งมาได้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หก สอง ห้า เจ็ด นะครับหรือที่ artclub at thaipbs dot or dot th นะครับหรือผ่านทางหน้า Facebook ของเราทาง art เว้นวรรค club เว้นวรรค ไทย พี บี เอส นะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานพวกเราทุกคนหมดเวลาแล้วครับคงต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ